สวัสดีครับ FC ช่อง YouTube @หงุ่นเซียนมะขามพาโชค ก็พบเจอกันนะครับ FC อีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้เป็นใบตรวจนะครับที่ FC ได้คอมเมนต์ขอมา นั่นก็คือคำชะโนดนะครับที่ FC ได้คอมเมนต์ขอมากันนะครับ ก็จัดให้เลยนะครับ ไม่ต้องปล่อยให้รอนาน ซึ่งแอดก็พยายาม ที่ FC ขอมาก็พยายามเรียบเรียงแล้วก็ทำให้ FC ทยอยทำไปนะครับ แต่ที่นี่นะครับคลิปเนี้ย แอดทำมาแล้วนะครับแต่นี้ว่าบังเอิญไปลบทิ้งนะครับเพราะว่าข้อมูลเต็มแอดก็ต้องลบทิ้งนะครับ เพื่อจะเอา ข้อมูลใหม่เข้าไปนะครับทีนี้บังเอิญไปลบที่ยังไม่ได้อัปโหลด FC ผิดพลาดนะครับแอดก็เลยเสียเวลาต้องมาทำใหม่ให้ FC นะครับ ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า ก็ใช้เวลา ทำมาไม่เท่าไรแต่เวลาอัปโหลดนานนะครับ คือแอดทำไว้หลายคลิปแล้วก็มาอัปโหลดทยอยอัปโหลด ทีนี้นะครับก็เลยจำไม่ได้ว่าคลิปไหนอัปโหลดหรือยังนะครับ ก็เลยผิดพลาดไป มาทำให้ FC ใหม่นะครับ ซึ่งก็ไม่น่าจะช้าเสียเวลาอะไรเพราะว่าทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ว่าตามที่แอดทำไว้ มาคลิปก่อนนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าไม่ต้องคุยกันยาวนะครับก่อนอื่นนะครับมาทำความเข้าใจตรงกันก่อนเนาะคำเตือนนะครับ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นนะครับ ถึงจะเป็นใบตรวจก็ต้องย้อนหลัง เพื่อการเดินหน้าจะได้รู้ว่าอาจารย์ไหนเข้าอาจารย์ไหนไม่เข้านะครับ เราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับขอพี่น้อง FC โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมช่อง YouTube ของแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคก็ตามนี้นะครับก็ว่าแล้วก็ อ๋อก่อนจะไปฝากนิดนึงนะ FC นะครับ คืองวดหน้าใบตรวจทุกฉบับ จะขึ้นจากใบละ 5 บาท เป็นใบละ 10 บาทนะครับ ถ้า แอดไม่มีทุนนะครับ ถ้า FC จะช่วยสนับสนุน ก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับท่านละ 5 บาท 10 บาท ก็แล้วแต่ที่FC จะพอจะช่วยแอดได้นะครับ ซึ่งแอดว่า แนวทาง ที่ 3 คือแนวทางสุดท้ายเนี่ยน่าจะดีสุดนะครับ โดยไม่ต้องไปตัดฉบับไหนออกนะครับ แอดก็จะบอกทางร้านว่าเอาเหมือนเดิมนะครับ เพราะทางร้านเขาต้องรู้ข้อมูลว่า ใครเอาฉบับไหนอย่างไรบ้าง เขาจะได้ไม่สั่งมาเหลือ เพราะว่าต้นทุนสูงขึ้นนะครับร้านค้าบอกกำชับมาแอดก็เลยมาบอกต่อนะครับ ถ้า FC ชอบฉบับไหนหรือไม่ชอบฉบับไหนก็คอมเมนต์ขอมา เอาคอมเมนต์ที่ชอบดีกว่านะครับ ที่ชอบแล้วขอมาแอดก็จะจัดให้นะครับ ถ้าไม่เอาฉบับไหนก็บอกมาได้นะครับ แต่ว่า FC ก็อยากดูทุกฉบับแหละมองกันแล้วแต่นี่ พอดูกันน้อยเขาดูกันน้อยแอดก็ต้องนะครับ ใช้ทุนซื้อแพงขึ้นและแอดก็ไม่มีทุนนะครับแอดไม่มีรายได้ ก็รบกวน FC ช่วยสนับสนุนด้วยก็แล้วกันเดี๋ยวแอดจะลง ใต้คลิปไว้นะครับหมายเลขบัญชีนะครับเอามาเริ่มกันเลย แอดทำให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าบังเอิญแอดไปลบทิ้งนะครับอันนี้คืองวดที่ผ่านมาเลย1ตุลาคม68นะครับออก9 7 8 7 7ให้6กับ4นะครับก็ไม่เข้าหลุด ของใหม่ครับ ออกวันพฤหัสที่16ตุลาคมนะครับนี่ครับ68ให้เด่น0กับ8นะครับ แอดมองไปทาง8นะครับมองไปทาง8ไม่ได้มอง0แต่ FC ชอบ0ก็จัดไปนะครับ แอดมองว่า8น่าจะ มามากกว่านะครับ เลยขีดที่82แล้วก็89นะครับ2ตัวนี้มีเปอร์เซ็นต์มา สูงพอสมควร นะครับทั้ง82และ89 98นะครับลองดูนะ FC เอาไปต่อครับ ก็ทำไว้แล้วก็ไม่ได้ใช้เวลาสักเท่าไหร่เนาะ ทีนี้ก็ลองมาเท่ากับตัวทางนั่นแหละ นี่ครับ นี่แอดก็ได้เขียนไว้ละ ออก97877นะครับ ทีนี้งวดที่ออก97877เนี่ยก็เข้าที่8นะครับ8 8เข้าที่8เนาะ8นี่เข้าที่8แล้วก็569 569ไม่เข้า9เข้าหลักร้อยก็ถือว่าผิดนะครับผิด ไม่เข้านะครับ อ้าวมาดูของใหม่ครับ ของใหม่รวยรวยให้2กับ1นะครับเซียนนิยมให้0กับ1แล้วก็เทพทันใจให้8 6 1นะครับแอดมองว่า8เนี่ยสวย แล้วก็6นะครับ8กับ6นี่สวยมากนะครับแล้วก็2อีกตัวหนึ่ง FC แค่นี้เลยนะครับ <coughs> ประมาณนี้ ที่แอด ว่ามีเปอร์เซ็นต์มาสูงนะครับ ต่อนะครับ ด้านในเลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลา FC กันนะครับ ได้แอดถอยหน่อยจะได้เห็นมุมกว้างเอา แบบเต็มเต็มใบนะครับเพราะตัวหนังสือเขาใหญ่ ตัวเลขเขาใหญ่นะครับ แอดก็เลยทำให้ FC ได้เต็มใบเลย นะครับ จะได้ไม่ต้องซูมแต่ละอาจารย์นะครับ อ้าว เดี๋ยวดูของเก่ากันนะครับของเก่า นี่คือของเก่า นะครับที่ออกเนี่ย97877นะครับ 9นี่มาหลักร้อยก็ถือว่าผิดนะครับ ลากมะเดื่อนะครับลากมะเดื่อ5กับ2ก็ผิดนะครับ แล้วก็ มาคู่ก็ ไม่เข้าก็คือผิดอีกเช่นกันนะครับอันนี้ของใหม่ครับ8เนี่ย8แอดมั่นใจว่า น่าจะมานะครับ เนี่ย รากมะเดื่อนี่8กับ6หมดเนี่ย มานะครับไม่1ก็2ตัว นะครับ แล้วถ้ามาเนี่ยจะมา8 6อย่างนี้ด้วยนะ FC นะครับแอดมองว่านะครับ ส่วนตัวอื่น6นี่ก็6 7 6 5 8 5อะไรเนี่ยแล้วแต่ FC นะครับ งวดเนี้ยรากมะเดื่อมาแน่นอนนะครับ แต่แอดไปเอาโคดฮิตฮอตไปทำ14อาจารย์ดังนะครับไม่ได้เอารากมะเดื่อนะครับแต่แอดว่ามารากมะเดื่อเนี่ย6กับ8เนี่ย เผลอๆมา2ตัวเลย FC 8 6 6 8นะครับล่าง ฟันล่างด้วยนะครับ <coughs> ส่วนมาคู่ให้5นะครับ5แล้วก็ชุด50 52นะครับ FC ชอบก็จัดนะครับ ประมาณนี้ นี่คือ FC ได้ชมกันแบบชัดๆตัวใหญ่ๆนะ ใบตรวจอย่างนี้นะครับผิดก็ผิดผิดถูกก็ถูกเนาะทำตัวใหญ่ๆเข้าไว้ FC จะได้เห็นชัดๆนะครับ เนี่ย เนี่ยคำชะโนด โอเคเลยแหละนะครับ เอาต่อนะครับแถว2มาดูก่อนเข้าไหมเนี่ยทำไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวไปลบเอามาดูใหม่สีแฉกงวดที่แล้วไม่เข้านะครับ ทำมาด้านเข้านะครับเนี่ย7ก็เข้าไป ทั้งล่างทั้งบนนะครับแถมเข้า8 7ด้วยเนี่ย นะครับ ส่วนพญานาคนะครับผิดนะครับ6กับ4ยามเช้าก็4ผิดนะครับ เข้าธรรมดานะครับ7แล้วก็8 7นะครับ7 8งวดใหม่ครับ4แฉกให้4นะครับ4 4ธรรมาก็จะเป็น4 6 4 9นะครับ4 2 4 7ก็สวยนะครับแล้วแต่ FC ถ้าชอบก็จัดไปนะครับส่วนธรรมดางวดที่แล้วเข้านะครับงวดนี้ให้0กับ5ระหว่าง0กับ5แอดมา5นะครับ5จะเป็น53 57นะครับ ก็ แนวโน้มว่า57แล้วกันนะครับ57แอดเพิ่มเติมให้นะครับ ส่วนพญานาคให้7กับ6แอดมองว่าทั้ง7ทั้ง6เนี่ยสวยทั้งคู่ นะครับ สวยทั้งคู่ โดยเฉพาะ72นะครับ72เนี่ยแอดมองไปทางบนเลย แอดทำลูกศรให้นะครับชี้ขึ้นบนเลย นะครับเอา7 7 3ก็อย่าไปวางใจนะครับ ตระกูล7นี่แอดให้มองไปทางบนนะครับให้มองไปทางบน นะครับมองไปทางบน ส่วน6เนี่ยทำมาแอดมองไปทางล่าง นะครับ6มาล่าง7มาก็บน ตามนี้ เนาะจะวิ่งสวนทางกัน ซึ่งก็แล้วแต่ FC ก็แล้วกันมีแอดทำเข้าล้างมาให้ นะครับชอบแบบแอดก็จัดหรือว่าชอบ คิดเห็นต่างจากแอดก็จัดนะครับแล้วแต่ FC แอดมีหน้าที่รีวิวให้ FC รับชมกันเนาะเอาต่อมายามเช้าให้8 8นี่โอเค นะครับ โดยเฉพาะ89นี่ นะครับสวยมาก FC เนาะ ชอบก็จัดเลยนะครับ เอาไปต่อนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปจะให้แคปทั้งใบ ตอนนี้ไปต่อก่อน นะครับ นี่เต็งหนึ่งโคตรฮิตแล้วก็ครบค่ำ นะครับแล้วก็ ปู่ศรีสุโธยาศรีปทุมมา อ๋อไม่ใช่อันนี้ นะครับนี่ ของเก่านะครับเต็งหนึ่งนะครับเต็งหนึ่ง5 6 7เข้า7นะครับแล้วก็เข้า7 7ด้วยแม่นแท้นะครับ ส่วนโค้ดฮิตฮอตนะครับไม่เข้า014นะครับ ไม่เข้าหลุดเป็นงวดแรก พลบข้ามก็หลุดนะครับ ปู่ศรีสุโธยาศรีปทุมมาก็หลุดนะครับ มีโค้ดฮิตฮอตกับเต็งหนึ่งนี่แหละ พอจะ มีเปอร์เซ็นต์สูงแล้วก็ ลากมาเดือนลากมาเดือนนี่แอดว่างวดนี้มานะครับ8กับ6เดี๋ยวมาดูกัน เอางวดนี้งวดใหม่เต็งหนึ่งให้078เต็งหนึ่งมาอีกเป็นงวดที่2แอดมองว่า7กับ8นี่แหละมา1ตัว ส่วนชุดนะครับ ชุดเนี่ยเปอร์เซ็นต์7887เนี่ย นะครับ เปอร์เซ็นต์7887มีโอกาสมานะครับ ส่วนโค้ดฮิตฮอตนะครับ3 4 5แอดมองไปทาง4กับ5นะครับแต่ FC ชอบ3ก็จัดไปเนาะ แต่3ก็3 4 4 3เนี่ยสวยนะครับแต่3มานะครับ3 4 4 3แล้ว3 5 5 3เอางี้ นะครับ เหลือไว้แต่เบิ้ล3 3 4 4 5 5นะครับ ไม่แน่นะครับจะเกิดมาเบิ้ลนี่โอ้โห งวดที่แล้วก็7 7งวดนี้จะมา3 3หรือเปล่าเนาะ ก็ไม่แน่ แต่แอดไม่ชอบ3 FC นะครับ FC ชอบก็จัดเลยนะครับ เอาลบข้ามกว่า3เนี่ยนะครับ32 39 32น่าสูงนะครับอ้าว จัดไป ส่วนอันนี้ปู่ศรีสุโธยาศรีปทุมมานะครับ08 89 49ก็89กับ49นี่แหละนะครับ ประมาณนี้ เอาต่อครับ ต่อ นี่คือซูมให้ FC ได้ชมกัน ออกวันพฤหัสที่ 16 ตุลาคม 68 นะครับ เด่นนะครับ 269 แอดให้ 6 กับ 9 นะครับ แล้วก็วางไว้นี่นะครับ 26 64 94 นะครับ 27 67 97ตามนี้นะครับ ส่วน FC ชอบ 23 63 93 25 65 95 ก็จัดไปนะครับ ประมาณนี้ แอดเต็งไว้แค่ 4 กับ 7 นะครับ เปอร์เซ็นต์แนวโน้ม 7 เนี่ย สวยมาก FC โดยเฉพาะ 27 นะครับ 7 7 ถ้ามาบนนะครับ 27 72 ใน FC ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เรียบร้อยไปนะครับ อ้าวทำเวลาอัปโหลดจะได้ไม่เสียเวลา FC มาก ไม่เสียเวลาแอดไม่ใช่เสียเวลา FC เพราะ FC ก็ดูอย่างเดียว ชมอย่างเดียว แอดมีหน้าที่ทำให้ FC นะครับ ฟรีทั้งหมดไม่มีการเสียตังค์จะเสียก็ FC ก็จะช่วยแอดบังก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ5 บาท 10 บาทแล้วแต่ เดี๋ยวแอดจะลงหมายเลขบัญชีไว้ใต้คลิปนะครับ เอ้า3 2 1แคปหรือยังอ้าวด้านหน้าครับ 3 2 1เรียบร้อยนะครับ สุดท้ายนี้ FC ที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้นรอดพ้นจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ เสี่ยงโชค ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและเสี่ยงโชค ชนิดใดๆก็ขอให้โชคดี ถูกรางวัลทุกท่านทุกคนนะครับ FC คลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับผม